เนี่ยครับเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยผมถ่ายไปแล้ว 1,900 คลิป ไม่ได้ถ่ายไปแล้วดิถ่ายแล้วก็โพสต์วิดีโอใน TikTok ไปแล้ว 1,900 คลิปครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกเคล็ดลับในการถ่ายว่าถ่ายยังไงให้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็มาฟังกันนะครับ ก็คือมันก็เฉลี่ยวันละ100คลิปเนาะจริงๆอาการถ่ายอะผมถ่ายได้เป็นวันละ200-300คลิปเลยนะ เคล็ดลับการถ่ายครับผมไม่ได้ถ่ายวันเดียว ผมไม่ได้ถ่ายทุกวันผมจะถ่ายลักษณะประมาณว่า ถ่ายสักแบ่งเวลาอาทิตย์นึงอะแบ่งเวลามาสัก3วันแบ่งเวลามันสัก3วันแล้วก็ถ่ายวันละ200ถ่ายวันละ200คลิป3วัน200คลิป200ถึง300คลิปอะ มันก็ได้ประมาณสัก900คลิปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหนึ่งอาทิตย์นะเราจะใช้เวลาถ่ายแค่3วันวันละ100คลิป100คลิปใช้เวลานานไหมหรอสำหรับเวลาที่ใช้ถ่าย100คลิปนะ ก็ใช้ประมาณ100คลิปก็น่าจะประมาณชั่วโมงหน่อยๆ2ชั่วโมงอะ2ชั่วโมงตกเฉลี่ยคลิปละนาทีโดยประมาณนะแต่จริงๆนะถ้าเกิดผมถ่ายจริงๆนะ1คลิปนะมันจะอยู่ที่ประมาณ1คลิปมันจะอยู่ที่ประมาณ ที่ตอนนั้นนะถ่าย10นาที10นาทีไป18คลิป แล้วผมก็มีเทคนิคการถ่ายแบบคูณ2คูณ3อีกเทคนิคนี้ก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันใครอยากพูดถึงก็ลงคอร์ส999ออนไลน์ มีเทคนิคการถ่ายคูณ2คูณ3มันทำให้เราถ่ายน้อยลง ปกติสมมติเราถ่าย100คลิปแล้วปะ เราก็อาจจะได้แค่100คลิปแต่ถ้าเกิดเรามีเทคนิค ถ่าย100คลิปแม่งเราได้มา300คลิปสบายแล้วประหยัดเวลาไปอีกฉะนั้นจริงๆนะสมมติ 1,900 คลิปนะผมอาจจะ ถ่ายจริงๆสัก600อาจจะถ่ายจริงๆสัก600คลิป6 38อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันมีเคล็ดลับแบบว่าการเพิ่มยอดขายเพิ่มยอดถ่าย คือถ่ายยังไง แล้วยอดวิวเฉลี่ยเท่าไหร่ยอดวิวเฉลี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ100กว่าเวลาอัพไปนะเวลาอัพไปครับถ้าเกิดวิวมันขึ้น100กว่านะถือว่าใช้ได้ วิวมันขึ้น100กว่าถือว่าใช้ได้ หลายคนงงว่าเอ๊ะผมทำไมต้องเอามาไหนนี่ เพราะว่า AI ชอบความหลากหลายครับ ยิ่งฉากหลังเคลื่อนที่เนี่ยมันจะแบบว่ายิ่งดีเลยอันนี้เป็นเรื่องจริง คือแบบว่าเวลาถ่ายนะแรกๆผมก็จะถ่ายอยู่กับที่เนาะหลังๆผมก็จะ outdoor ก็เดินเดินไปถ่ายไปAI มันจะชอบฉากหลังเคลื่อนที่ แต่ก็เกิดตั้งกล้องถ่ายก็ไม่มีปัญหานะแต่ก็แบบ ถ่ายสลับสลับกันไปบางครั้งก็แบบตั้งกล้องถ่ายบางครั้งก็แบบว่าถ่ายฉากหลังเคลื่อนที่ AI ชอบความหลากหลายอันนี้เป็นเรื่องจริงนี่ ตอนนี้เนี่ยผมก็ เพิ่มความหลากหลายโดยจัดมุมของบ้านให้มันแบบว่าเยอะมากขึ้นเห็นปะ AI ชอบความหลากหลาย AI ชอบอะไรวะ ชอบฉากหลังเคลื่อนที่อะไรที่แบบว่ามันเปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องแบบดึงฉากปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ขอให้แบบว่ามีการเคลื่อนไหวของฉากหลังอ่ะสังเกตเอาง่ายๆสังเกตปะเราสังเกตไอ้พวกคลิปเมื่อก่อนอ่ะคลิปที่มันเป็นภาพตัดแปะเคยเห็นปะที่เอารูปมาแปะแล้วก็แบบว่า ถ่ายทะเลถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำไมดันดีเพราะว่านั่นแหละฉากหลังมันเคลื่อนที่ เนี่ยผมก็ใช้หลักการอย่างนั้น ฉะนั้นครับถ่ายเนี่ย ยอดวิวเฉลี่ย ตอนลงไปสัก2 ชั่วโมงอะเกิน100วิวถือว่าใช้ได้ ถ้าเกิดคุณถ่ายนะแล้วยอดวิวเกิน200วิวถือว่าใช้ได้ถ้าเกิด ต่ำกว่า100วิวอะผมว่าไม่โอเคสำหรับผมนะใครว่าโอเคก็โอเคแต่ผมว่าไม่โอเค แล้วก็เพิ่มมุมมองความว้าวในการถ่าย บางคนไปศึกษาแคปชั่นหยุดนิ้วอะไรอย่างเงี้ย ไร้สาระชิบเป่งเลย สำหรับผมนะ ไปศึกษาประโยคเปิดคลิปประโยคอะไรคุณคิดดูดิประโยคเปิดคลิปเรียนมาเหมือนกันมีปัญหานี้อยู่ใช่ไหมอ้าวแล้วถ้าเกิดเขาปิดเสียงล่ะ เพราะว่ามันมี user มันมีผู้ใช้บางคนปิดเสียง อะไรที่สามารถ หยุด ได้ดี ที่สุด ก็คือภาพ คุณไม่มีทางได้ยินเสียงมาก่อนภาพถูกปะภาพมันต้องมาก่อนเสียงเพราะว่าอะไรภาพมันเดินทางด้วยแสงแสงเดินทางเร็วกว่าเสียงเราจะเห็นภาพก่อนเสียงถูกไหม เห็นปะเราจะเห็นภาพก่อนเสียงฉะนั้นที่ หยุดนิ้วได้ดีที่สุดนะคือภาพ หลายคนไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ ผมบอกให้เลยหลายคนไม่ได้ใส่ใจเรื่องภาพ หลายคนใส่ใจแค่เอ๊ะประโยคหยุดนิ้วอะไรบ้าบอคอแตกภาพนะสำคัญ ให้แบบว่าถ่ายในเรื่องของมุมมองในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยในเรื่องของแบบมุมมองที่แปลกตาขึ้นบางคนแบบยืนถือยืนถือ คือไปเรียนหาอะไรมาก็ไม่รู้นะแบบประโยคหยุดนิ้วแต่แม่งยืนถือ วันนี้อะไรแม่งกูเลื่อนทิ้งเป็นกูกูก็เลื่อนทิ้ง ฉะนั้นน่ะเรื่องภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เรื่องแบบน้ำเสียงหรือแม้แต่ฉากอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะตอนนี้ผมแบบ ปรับปรุงฉากเนี่ยคิดดูดิเนี่ย ให้ดูฉากนี้นะถ้าเกิดผมขายอะไรก็แล้วแต่แล้วมีฉากเนี้ยคนก็ต้องหยุดดูถูกปะ อาจจะไม่หยุดดูสินค้าเราหยุดดูสัตว์เอ้ยมันดูแบบดูสวยดีอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นน่ะ ฉากเฉิกอะไรก็สำคัญนี่เนี่ยนี่ฟลามิงโก้ฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ ดำน้ำได้นะเดี๋ยวดำน้ำดู เดี๋ยวดำผิดกล้องเนี่ยดำน้ำดูปะการัง โอ้กล้องด้วย เราไปถ่ายเนี่ยถ้าเกิดสมมตินาฬิกากันน้ำไหมปะเราควรจะแบบว่าถ่ายว่ามันกันน้ำจริงเห็นปะ เนี่ยเตรียมเล่นใหญ่ไฟกระพริบผมมีนาฬิกาอยู่หลายเรือนแล้วมันบอกว่ากันน้ำเว้ย รู้ได้ไงว่ามันกันน้ำแล้วก็เอาดำน้ำลงไปเลยกล้องกันน้ำแล้วก็มีนี่นาฬิกากันน้ำสวยๆเนี่ยดำน้ำลงไปแม่งเลยเนี่ยเห็นไหมทำอะไรที่แบบว่ามันบ้าๆบอๆหน่อยทำอะไรที่แบบว่ามันบ้าๆบอๆหน่อยเนี่ยอันเนี้ย คือการถ่ายมากอ่ะ ใครๆก็ถ่ายได้ แต่การถ่ายมากแล้วมันขายได้การถ่ายมากแล้วมันแบบว่าพอใจอ่ะเราพอใจจริงๆนะยากเพราะว่าอีวันนั้นไว้ผมเห็น ตอนแรกผมไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้นะ ตอนแรกอันนี้เล่าให้ฟังกูไม่ได้พูดนะกูเล่าให้ฟัง ก็ตอนแรกมันมีคนมาโพสต์ไว้นี่ทำ challenge แบบว่ามาโพสต์แบบมั่นใจมากเลยอันนี้ไม่ได้แซะเขานะอันนี้น้องคนนึงมาเล่าให้ฟังกูไม่ได้แซะนะเดี๋ยวจะหาว่าแบบกูขี้แซะ ก็มันมีพี่ท่านหนึ่งกูว่าเรียกว่าพี่แล้วกันเขาโพสต์ว่าเนี่ยทำ challenge ไม่ได้ทำ challenge ทำสำเร็จแล้วโพสต์วันละ100คลิปเดี๋ยวที่สำคัญเป็นคลิปคุณภาพด้วยนะโอ้โหเขามั่นใจมากเลยคลิปคุณภาพด้วยนะเพราะว่าบอกสรรพคุณเขาขาย skincare บอกว่าเนี่ยทำคลิปคุณภาพ100คลิป ขาย skincare คือผมก็ไม่ได้ไปกดฟังนะไม่ได้ไปกดฟังคือเขาอาจจะแบบบอกสรรพคุณที่หลากหลาย ก็จริงก็ได้แต่ที่มันไม่หลากหลายคือแม่งหน้าเขาแบบอยู่เดิมๆอ่ะ เป็นนึกภาพเอาดิเราเจออะไรเดิมๆเราก็ต้องเลื่อนผ่านใช่ปะ อย่าว่าแต่เลื่อนผ่านเลย TikTok ก็ไม่ชอบ TikTok ก็ไม่ชอบเวลาผมได้ถ่ายนะ แต่ละวันอ่ะการถ่ายอ่ะแต่ละวันผมก็จะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆเพราะว่าให้มันเกิดความหลากหลายต่อให้สินค้าคนละอย่างก็ ผมจะแบบลงวิธีสลับสินค้าสลับฉากด้วยนะไม่ได้แค่สลับสินค้าบางคนบอกว่าลงแค่สลับสินค้าแต่คิดดูดิ อ่ะสมมติคุณเนี่ย คุณถ่ายฉากหลังอย่างเงี้ยซ้ำๆมันต่อให้มันเปลี่ยนสินค้ามันก็ดูน่าเบื่อถูกปะฉะนั้นอ่ะสินค้า A ฉากนี้อ่ะจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะ เนี่ยอันนี้คุณก็ถ่ายไปเลยสินค้า A ถึง Z สินค้า A ถึง Z ถ่ายแล้วก็เก็บไว้แล้วก็มามุมนี้ สินค้า A ถึง Z ถ่ายเก็บไว้มุมเทมโบลีน มุมเทมโบลีนมีหมา golden retriever ด้วย golden แท้ป่าวะ ตอนซื้อมาเขาบอก golden เอาไปคืนได้ป่าวะเนี่ยถ่ายมุมนี้โอ้ยกูกลัวแล้วจ้าเนี่ยถ่ายมุมเนี้ย ถ่ายมุมนี้อีกหนึ่งมุมA ถึง Z แล้วเราก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆเว้ยเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆเนี่ยถ่ายมุมนี้อีกหนึ่งมุม A ถึง Z ถ่ายนกมีเป็นโกโอโหอีกหนึ่งมุม A ถึง Z มันวนได้ มันวนได้เนี่ยเอามุมนี้อีกหนึ่งมุมเอามุมนี้อีกหนึ่งมุม เนี่ย เนี่ยมุมนี้หรือมุมอารมณ์แบบคล้ายๆภูวิลล่าป่ะ A ถึง Z เนี่ยถ่ายอย่างเงี้ยแล้วเวลาโพสต์น่ะก็สินค้า A สินค้า A อันนี้สินค้า B ไปมุมนู้นสินค้า C อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้สลับแค่สินค้าสลับแม้กระทั่งฉากฉะนั้นการถ่ายเยอะๆทำให้แบบว่าสินค้ามันมีอยู่ในหลายฉากแล้วเราจะสามารถเลือกได้มากอ่ะ เนี่ยสินค้า คิดดูนะสินค้าเรามี20อย่างเราเปลี่ยนไป10ฉาก เอ้ยไม่ใช่สินค้าเรามี20อย่างเราเปลี่ยนไป20ฉากเนี่ย มันก็มี400อย่างแล้วถูกปะแล้วเราก็เปลี่ยนเนี่ยสินค้า A เอาอันนี้ สินค้า B เอามุมนี้ สินค้า C เอามุมนี้ แล้วก็มาสลับสินค้า D เอามุมนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสลับอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะมันจะทำให้แบบว่ามีความหลากหลายอ่ะ คือการถ่ายเยอะผมจะไม่พูดอะไรมากหรอกใครๆมันก็ถ่ายได้แม่งแค่หยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็พูดพูดแต่การถ่ายเยอะให้แล้วแบบว่าไม่โดนปิดกั้นไม่ติดศูนย์ไม่อะไรอย่างเงี้ย หลายคนไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้ แล้วถ่ายยังไงเหรอเราก็ไม่ต้องไปบางคนอ่ะ ว่าอันนี้บางคนแบบติดศูนย์อะไรนะเพราะว่ามันไม่มีความหลากหลาย ไม่มีความหลากหลายแต่บางคนติดศูนย์เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ก็อะไรแต่บางคนนะกูเห็น90%ติดศูนย์เพราะว่าไม่มีความหลากหลาย ผมไม่รับวิเคราะห์ช่องไม่รับอะไรทั้งนั้นอ่ะแม่งแบบไม่ว่างไงยกเว้น private มี private เก็บเป็นหมื่น ถ้าเกิดมีตังจ้าง ก็นั้นนะทักมาprivate แบบคุยแบบส่วนตัวหนึ่งหนึ่งนะเก็บเป็นหมื่น นะ <laughs> แบบเป็นคน introvert ไงค่าตัวมันต้องแพงดิ เพราะว่าเอาจริงๆนะเป็นหมื่นเนี่ย ผมต้องเสียเวลาไปเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติเก็บ 3,000 อย่างเงี้ยผมนอนอยู่เฉยๆผมก็ได้ค่าคอม 3,000 แล้วปะ ถ้าเกิดใครแบบว่าใครตังถึงนะ มาแล้วขึ้นไปเรื่อยๆ private นะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เว้ยเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะเก็บ skill มีเก็บ skill ราคาขึ้นตามความรู้ที่มีอ่ะตอนนี้ อยู่ที่10,000 private ถ้าเกิดใครใจตังถึงก็โอนมาใครตังถึงก็โอนมานะ private แบบว่าบอกทุกอย่างพาไปดูทุกอย่างเลยอ่ะพาไปดูห้องทำงานเลยอธิบายแบบเปิดให้ดูเลย เนี่ย อันนี้ แล้วก็ถ่ายแล้วทำอย่างงานทำเนี่ยอันนี้ผมก็จะมีคอมพิวเตอร์ มีคอมพิวเตอร์ครับ นี่มีคอมพิวเตอร์ หนึ่งอันเอ้ยสองจอเว้ยเดี๋ยวจะซื้อจอใหม่ว่าจอมันเล็กไปแล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้ นะ RTX แล้วก็มีรูปเมียประดับบารมี แล้วก็มีนี่ อันนี้ที่ทำให้ยอดวิวคือต้องมีแบบ ต้องเล่นของอ่ะต้องเล่นของแล้วก็อันนี้ก็มีโน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งนี่โน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งไว้นั่งทำงานตรงนี้แล้วนี้ก็มี คอมหนึ่งตัวมันจอมันจะยาวไปไหนเนี่ย แล้วก็จะมี all in one PC แต่จริงๆนี้จริงๆนะไอ้ all in one PC ตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้ทรัพยากรหรอกมันรีโมทไปอีกเครื่องนึง เพราะว่าไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันร้อนไงแค่อีกเครื่องนี้มันก็ร้อน ผมก็ไว้อีกเครื่องนึงเป็นเครื่องรีโมทอยู่ข้างบ้านอยู่ข้างบ้าน เนี่ยอันนี้ก็เป็นแบบห้องทำงานเนี่ยทำยังไงให้เยอะจ้างคนครับ คือถ้าเกิดคนมดคุณถ่ายคนเดียวใช่ปะคุณถ่ายคนเดียวอ่ะมันจะได้แค่ประมาณวันละ100คลิปแม่งก็เหนื่อยแล้ว คุณถ่ายคนเดียวนะคุณวันละ100คลิปคุณก็เหนื่อยแล้วคุณอาจจะถ่ายได้แค่วันเดียวแต่คุณต้องนอนสลบไปแต่ทุกวันนี้ผมถ่ายแบบ อัพวันละ100กว่าคลิปสบายๆอ่ะเดือนกุมภารู้สึกว่าผมทำงานน้อยมาก บอกตามตรงนะเดือนกุมภาผมรู้สึกว่าผมทำงานน้อยมากแต่คลิปเนี่ยไม่ตกเนี่ยก็คือการทำงานให้ถ่ายได้เยอะๆ ก็คือมีลูกมือมีลูกมือเนี่ยปะมีลูกมือ แต่ เราจะทำให้ถ่ายได้เยอะๆเราต้องถ่ายแบบลองเทคสมมติอันนี้เนี่ยสมมติแอร์ผมถ่ายให้ดู โอ้โห น่าไม่ยอมเอามา3 4โอ้โหผมร้อนมากครับเนี่ยจะติดแอร์ก็แบบว่าไม่รู้จะติดตรงไหนเนี่ยผมได้ตัวนี้มาครับโอ้โหนี่แอร์เคลื่อนที่ครับแบบว่าเราไปติดสะดวกได้ทุกที่เนาะเนี่ยเราก็เอามาติดตรงหน้าประตูเนี่ยเอามาวางเปิดโชว์เลยแล้วก็ไม่ต้องไปวัดอุณหภูมิโชว์หรอกเปิดว่ามันมันเปิดโชว์นี่มีท่อระบายความร้อนออกครับโอ้โหมันแบบมันทำให้ชีวิตเราแบบดีขึ้นใครสนใจเนี่ยผมก็ปักตะกร้าให้ละเนี่ยเราพูดแค่นี้ไม่ต้องตัดชงตัดฉากอะไรทั้งสิ้น คือต้องบอกเนี่ย หลายคนยังมี mindset ที่แบบว่าผิด ไม่ได้ผิดหรอก หลายคนมี mindset ที่แบบว่าไม่ได้มี mindset ที่ผิดคือไปทำตามชาวบ้านเขาไงใครบอกเหี้ยอะไรดีแม่งกูเชื่ออันนี้เดี๋ยวจะถ่ายอันนี้อีก นี่เอาอันนี้ โอ้โหหน้าร้อนนี้ครับใครแบบว่าร้อนๆนี่ผมแนะนำนกฟลามิงโกเนี่ยเอาไว้ลอยน้ำเนี่ยเป็นแบบลอยในพูลวิลล่ามันเป่าลมนะเราพกไปเล่นเองได้ด้วย เนี่ยตัวเนี้ยขึ้นได้ผมขึ้นมาแล้ว หงายหลังมาแล้วใครสนใจผมปักตะกร้าให้แล้วครับหรือแม้แต่ นี่อันนี้อีกนึงแบบทำให้คนสงสัย หลายคนงงครับเนี่ยต้องแบบต้องประโยค เราเปิดประโยคก็เราเปิดประโยคด้วยแล้วก็เอ้ยหน้าทำไมนั้นวะ ปึ๊บ โอ้คลิปมันแบบ ใครโทรมาแล้วแม่งเล่นแบบมันกูอยากจะปิดเครื่องมากเลย นี่หน้าแม่นะมะ เนี่ยแบบว่าอันนี้ โอ้โหแบบทำหน้าตกใจด้วย โอ้โหหลายคนงงครับว่าน้ำมันทำไมใส ระบบกรองอะไรก็ไม่มีนี่เลยครับผมใช้ Hydro Sterilize ครับเนี่ยตัวนี้นะมันจะทำให้แบบว่าใส่ไปมันเป็นแบบคลอรีนก้อนๆนะเนาะใส่ไปแล้วมันจะทำน้ำใสปรับสภาพน้ำใสเนี่ยเราไม่ต้องไปกังวลระบบกรองอะไรเลยใส่ไป1ก้อน ใช้กับน้ำ 1,000 ลิตรอันนี้ประมาณ 10,000 ลิตร โอ้ค่าน้ำกูไป น้ำประมาณ10,000 ลิตรเราก็ใส่10ก้อนครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะลูกลอยทุ่นลอยเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยใครสนใจผมก็ปักตะกร้าให้แล้วนี่เห็นไหมเราถ่ายแค่นี้ เนี่ยหลายคนเนี่ยนะผมไม่อยากจะนั้น หลายคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เราต้องทำเนี่ยผมอันนี้ด่าหน่อย เราต้องทำวันละ คลิปทำน้อยๆ ทำให้มันแมสนี่ เพิ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดูอะไรเพิ่งถือก่อน นี่เอาให้ดูเลย ผมไปดูมาแล้วจากข้อมูลนะเนี่ยอันนี้เป็น Colo Data Colo Data คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เอาไว้ดูไงว่าคลิปไหนขายดีสินค้าไหนขายดีเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะColo Data เห็นปะดูว่าเนี่ยตอนนี้สินค้า7วัน5สุดเนี่ยที่นอนสปริงนี่ขายดีอะไรอย่างเงี้ยนี่ขายได้7ล้านเนี่ยที่นอนสปริงเราดูไปดูดิ ขายได้7ล้าน เนี่ยคลิปไหนใครมันขายได้เยอะสุดวะ คนนี้ขายได้3ล้านอ๋อเราก็คลิกเข้าไปดูเลยนะ เนี่ยขายได้3ล้าน ก็ไปดูดิคลิปนี่เห็นปะ3ล้านแต่แม่งยิง ad ก็เรื่องของเขาแต่บางคนไม่รู้ไง บางคนไม่รู้เนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ยรายได้ยอดวิวมาจาก 90% มาจากโฆษณาเนี่ย กูรำคาญว่ะกูตัดสายแม่งเลย อ่ะมาต่อครับกูระเบื่อชิบหายเลยแบบว่า อัดคลิปอยู่แล้วโทรมากันจังจะปิดเน็ตปิดซิมยังไงวะปิดเน็ตไม่ได้เพราะว่าแอปนี้มันต้องใช้เน็ตแล้วก็มาดูกันต่อครับเรามาดูกันต่อ นี่ ให้ดูเลย ให้ดูเลยครับเนี่ยเห็นปะ คลิป เนี่ยรายได้เป็นล้านเนี่ยเรามาดูคลิปนี้เนี่ยดูยอดวิวอันนี้เนี่ยเห็นปะ ดู400,000วิว แต่เขายิงโฆษณาไป100,000เนี่ยเห็นปะดู400,000วิวจะยิงโฆษณาไป100,000จริงๆนะเขาไม่ได้อาจจะยิงโฆษณาเขาไม่ได้ยิงโฆษณาหรอกนะ เขาไม่ได้ยิงโฆษณาจริงๆนะ creator อาจจะไม่ได้ยิงเองแต่แบรนด์ยิงให้ ความผิดพลาดของคนเรารวมทั้งผมด้วยเมื่อก่อนคือเราจะไปดูคลิปที่ยอดวิวดีถูกปะเฮ้ยคลิปนี้ยอดวิวดีเราก็จะไปทำตามแต่เราทำตามทำไมไม่ได้อันที่หนึ่ง ผู้ติดตามเราไม่เยอะเท่าเขาอันที่สองแบรนด์ไม่ได้ยิง ad ให้เรา เนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยสำคัญมากเลย ไอ้แอปเนี้ยมันเปลี่ยนแนวคิดผมนะจริงๆผมก็คิดอย่างท่านแหละโอ้ยเราต้องทำ 3-4 คลิปตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยผมกล้าบอกนะไอ้พวกคลิปบอกว่า 3-4 คลิปอะผู้ติดตามเป็นหมื่นกันทั้งสิ้นคนที่ทำคลิปน้อยๆคือผู้ติดตามเยอะเพราะว่าเนี่ยผมดูมาหมดแล้วผมดูมาหมดแล้วโคโลดาต้าเนี่ยนะมันมีให้ใช้ฟรีด้วยนะเนี่ยมันมีให้ใช้ฟรีด้วยนะหรือเป็นรายเดือนมันจะเดือนละ 1,500 ใช้โค้ด SJ88 มันจะมีโค้ดลด SJ88 ถ้าเกิดใครใช้เนี่ยโฆษณากันแม่งเลยถ้าเกิดใครใช้โค้ดลด SJ88 แล้วก็ทัก inbox มาทัก inbox ทางบูโฮมมาบูโฮมทัก inbox มา มารับกลุ่มเดี๋ยวจะมีแบบ เดี๋ยวผมจะเปิดกลุ่มไอ้สอนใช้อันนี้อย่างละเอียดแต่มึงต้องใช้โค้ดนะเว้ยกูได้ตังค์เอาจริงๆอ่ะกูได้ค่านายหน้ากูได้ค่านายหน้า ไอเนี่ยเดือนละพันกว่าเว้ยเดือนละพันกว่า แต่มันคุ้มเชื่อเหอะถ้าเกิดเราจะทำนายหน้าแบบจริงจังนะเนี่ยมันดูสินค้าได้นะเนี่ยมันดูสินค้าได้ เนี่ยดูสินค้าได้ว่าเนี่ยหรือแยกตามหมวดหมู่ก็ได้อะเราเป็นหมวดหมู่ เครื่องประดับอะเครื่องประดับอะไรมันมากสุดวะ นี่ผ้าถุงเนี่ยผ้าถุงลายดอกเนี่ยนาฬิกาเพย์บอยโอ้700,000เลยเว้ยเฮ้ยเนี่ย มันสามารถแยกดูตามหมวดหมู่7วันที่ผ่านมาฟิลเตอร์ได้เลย ผมแนะนำแพ็กเกจ 1,500 ต่อเดือนแต่มันคุ้ม มันคุ้ม เพราะว่าตอนที่ผมยังไม่รู้ตอนที่การอัพก้าวกระโดดนะผมก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละใช้ไอ้ตัวนี้แหละไอ้โคโลดาต้ามันมีทดลองใช้ฟรีด้วยนะทดลองใช้ฟรีก็ลองไปใช้ถ้าเกิดติดใจก็ใส่โค้ด SJ88 แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีใช้ก็ อันนั้นมาใส่โค้ด SJ88 แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวะ ทักมา เดี๋ยวจะสอนใช้อย่างละเอียด สอนใช้สอนวิธีดูเพราะว่ามันต้อง ทำเป็นกลุ่มจริงๆทำไว้แล้วแหละแต่เดี๋ยวจะไปทำอย่างละเอียดพอดีสปอนเซอร์แม่งเพิ่งเข้าแม่งกูทักไปตั้งนานเพิ่งทักมาเฮ้ยแต่อันนี้เป็นอะไรที่ดีเป็นอะไรที่ดีที่ผมแอบกักไว้ตอนแรกไม่พูดไงไม่พูดเพราะว่ามันไม่ได้ไม่พูดเพราะว่าผมพูดไปผมไม่ได้ผลประโยชน์ตรงๆนะแต่เนี้ยแต่มันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าผมสร้างกลุ่มรอไว้นานมาก กลุ่มไอ้หาสินค้าขายดี เนี่ยเอามาใช้โปรแกรมนี้หา ใช้โปรแกรมนี้หา ได้ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ สำหรับการถ่ายเยอะๆก็คือนั่นแหละก็สรุปไปหมดแล้ว หลากหลายจ้างคนแล้วก็ไม่ต้องไปตัดอะไรมาก คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ